กราบสวัสดีท่านด้วยนะครับสู่รายการ
ไปกันเลยทุกคน
b s g a m e r วันวันนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนนะครับนะสอนวิธีการใช้
เรารีบเข้ากันนะครับทุกคน
ไม่สอนใช้ดีจะมาสอน เอ่อสอนโหลด Minecraft แล้วกันนะฮะ ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้แหละแต่โหลด Minecraft ยังไงนะฮะ
เราของเราจะมาด้วยนะฮะทุกคนทุกคน
ก็เข้าไปที่ Google ของเรานะครับพิมพ์ไปว่า
เรามาหาลงไปเรื่อยๆฮะ
Minecraft นะครับแล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับผม
เดี๋ยวมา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 
ดาวน์โหลดมาเนี่ยแล้วก็ นะฮะ
เก็บของกันบ้างนะ
ถ้าอยากจะโหลดจริงๆก็ไปที่
เก็บของกันบ้าง
T-Launcher ตัวนี้นะครับ
ซื้อก็บอก ไม่เอาอ่ะ
แนะนำเอาตัว T-Launcher นะครับผม
ซื้อบอกมานะเรามาเจอนะฮะ
ทำตัว T-Launcher เสร็จแล้วคุณกดดาวน์โหลด T-Launcher
ซื้อล้อระบาเลยเออระบานะจะมาหาเรียนจะมาซื้อโลโบนะครับผม
พอดาวน์โหลดมานะครับ ที่ผมดาวน์โหลดแล้วดาวน์โหลดก็
ทุกคน
ทำการแตกไฟล์อะไรก็แล้วแต่จะเป็นรูปหนังสือแล้วกันอ่ะลองกดดาวน์โหลดดู
อะไรฮะ จำว่า
นะฮะแล้วก็จะมีนะครับก็คือ
อะไรเนี่ยนั่นมันนั่นนั่นมันไม่ใช่เลยนะว่าว่าไม่เกิน
จะมี เอ่อ Windows ให้
เดี๋ยว
Apple แล้วก็ Linux นะครับเอา Windows แล้วกัน พอ Windows มาก็จะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเรากดคลิกเข้าไป นะครับ
เดี๋ยวจะ
กดคลิกเข้าไปเลย ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ให้กด continue นะครับ continue ทุกอย่าง
ถ้ามาหารู้เลยไหม เราไป เรามาเรามาแล้ว
นะครับ set up เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวกี้มานะครับโอเคนะครับ
มา เขาโค้ดมันมาแล้ว
การเข้าไปที่ตัว T-Launcher นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อัปโหลด เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับตัว ของ T-Launcher นะครับ เข้ามานะครับทำการตั้งชื่อของเรานะครับ
นะ
จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ เราก็เลือกเวอร์ชันนะครับแต่ตอนแรกเรายังไม่มี snapshot ให้ดูนะครับเนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
setting นี่ครับเราอยากจะโชว์ snapshot นะครับ นะฮะแล้วก็โชว์ โชว์นะครับว่าโชว์ modify โชว์ snapshot โชว์อะไรก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้
เมื่อเรามารอไหมเรารอเรารอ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 ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือ setting ของเขาเนาะ
เราโอเคเราไปที่เราไปกันเลยนะครับไปที่
โอเคก็ประมาณนี้ เลือกภาษาได้แต่ไม่มีภาษาไทยนะโอเคปะก็ประมาณนี้นะครับ
รอให้เขียวก่อนนะครับ
ก็ กด save อ่ะโอเคตอนนี้ผมเล่นอยู่ตัวนี้เล่นเวอร์ชัน last snapshot หนึ่งจุดสิบหกจุด หนึ่งจุดสิบหกนั่นแหละเป็น
เราแล้วเราไป
pre-release เจ็ดแล้วนะก็กดเข้าไป
เราไปกันเลยดีกว่า
เราตอนแรกอ่ะจะเข้าไม่ได้มันต้องรอติดตั้งตัวเกมก่อน นะครับจึงจะเข้าไปในสู่เกม Minecraft ได้นั่นเองนะฮะ นี่คือ
เราเอาไปอนุกันดีกว่าแล้วเพราะว่ามัน
วิธีการเล่น
มันนาน
Minecraft สอนโหลด Minecraft นะฮะนี่คือเสร็จแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก กด continue ก่อนในตัวพวกเนี่ยอ่ะทบทวนใหม่นะ คือเราโหลดมาใช่ไหม
ว่าจะบัว
เราก็จะได้ตัวไฟล์เมื่อกี้เว้ยอ่าไฟล์เมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ยมาแล้วฮะตัว Minecraft จะโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะโหลดแป๊บหนึ่ง เราได้ตัวไฟล์มาแล้วนะครับแป๊บหนึ่ง เนี่ยตัวเกมมาแล้วเห็นไหม เนี่ย เราก็จะได้ตัวไฟล์มาแล้วก็ทำการ install เข้าไป
มันโทษน้อยเออเออฮัลโหล
นะครับโอเค นี่ฮะเราก็ได้เกม Minecraft มาเล่นอย่างจุใจแล้วนะฮะ
เราอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับ นี่ครับ ก็ได้ตัวเกม Minecraft มาเล่น
เดี๋ยว เดี๋ยวรีบนะ
นะ แต่ถ้าคุณเล่นไปแล้วเนี่ยเราได้เวอร์ชันเก่ามา
ลอง พอพอพอขนาดเป็นก็
เราได้เวอร์ชันใหม่มา แต่เราโลกเข้าโลกไม่ได้นะฮะ
น่าจะแพ้ขนาดนั้น
วิธีการเลยคือมึงกดเหมือนด้วย ไม่ใช่ทำไมคือคุณทำการกด
เราไปแล้วไปแล้ว อะ ไรอ่ะ
Don't forget to back up the world because the load is it is in the snapshot นะครับคุณไม่คุณอย่าลืม
เรียบร้อย แล้ว
back up ล่ะ ก็คือกด back up นะครับ create a backup and load นะผมนะก็กด
เดี๋ยวพี่ขอไปครับผม
เพื่อทำการสร้างโลกใหม่นั่นเอง ทำการกดขนาดโลกเราไปเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะครับ ของเราหนึ่งเมกะไบต์เนาะ นี่ฮะโอ้โหแหลกแป๊บหนึ่งสักครู่ แหลกชิบหายเลย
อ๋ออันนี้ไว้อ๋ออันนี้ไว้เอาตัวนี้นะ
ปรับเป็นฟ้าแล้วกันนะครับเพื่อลื่น โอเค เนี่ยก็คือ
ทุกคนกลับมาแล้ว
โหลดเสร็จแล้วนะครับ เกม Minecraft นะครับผม หนึ่งจุดสิบหก Pre-release เจ็ด
ทำไมทุกคนต้องมาเร็วอ่ะ
นะครับว่าทำไมถึงเป็น Pre-release นะครับ
ไอเทมปะ
เพราะว่า มันกำลัง อะไรนะ
ครับท้ายคือ
เอฟ สาม กดไม่ได้ใช่ไหม
หนึ่งพอยนะคะ
เอฟ สาม คืออะไร
หนึ่งพอย
อ๋อ เอฟ สาม อัดคลิปนี่หว่า <laughs> สักครู่นะครับผม
อ่า นั่นเอา
ไอ้เหี้ยปรับไม่ได้แป๊บหนึ่งขออภัยครับผม
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไฟเลย
ก็ จบแค่นี้แล้วกันนะครับ นี่คือการโหลด Minecraft นะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บาย